คันนี้มันเป็นเทาไม่ไม่ล้ำเหมือนคันนั้นเนาะ
สวัสดีครับ ร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนครับ ตัวนี้เป็นรถไถ บี หกพัน นะครับ ZB หกพัน โฟร์ wheel นะครับ นี่ไม่ใช่ บี หกพัน ธรรมดา ZB หกพัน ตัวนี้ โฟร์ wheel เก่าจากญี่ปุ่นครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ นี่นะ สีญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้ครับ มันทามานะครับ มีทาสีมานิดหน่อย ยังไม่ได้ล้างนะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ล้างหน่อยก็สวยแล้ว เครื่องดีเกียร์ดี ทุกอย่างดีสมบูรณ์ยางโอเค มีโรตารี่ครับ โรตารี่ตัวนี้แค่เก้าสิบเซนนะ ใครเข้าร่องอ้อยนะครับ มาเลยนะครับ เก้าสิบเซนดูใบ ดูใบก่อน ใบหนาปึ๊กเลย เนี่ย โรตารี่ประมาณเก้าสิบเซน ใบหนา รถสวย รถดี ใครสนใจครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ครับ ไปอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ZB หกพัน โฟร์ wheel